เอาข้าไม่ทรงพี่น้องผู้ปันแห้งคาทั้งหมดทั้งเสียงในค่ะเนาะ เมื่อในก็หบทวมยากันดังข่าวในยามบ่ายวันวันที่สิบสี่เดือนธันวาคมปีสองพันยี่สิบห้าในข่าว เอามาถามยินด้วยเกี่ยวเลยลองตั้งหยับผึดของพ่อแม่พี่น้องคนเมืองเนี่ยข่าวยุ่มยำว่าอำก้อมว่าตั้งเวียงลาเซียวก้อยขนามันเตเป็นกว่าในเมืองไตกูปัดปืนเอาขนาดีเกี่ยวกับเลยลองการหากินเลี้ยงต้องอย่าไปแลการก้าขายอำเหมือนโมกุปอกอันว่านั่นในค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะเนาะโอเค ก้นเมืองเวียงลาเซียวก้นไข่โคกุน อ่าพักเยอนางเขียวในค่ะเนาะ อ่าข้างป้องว่าขายของก่อมดีนั่นน่ะเนาะตั้งแต่ของสีซึกมันยึดอาณาจึงเมืองมาเหยก็อ่าเมื่อเหลียวยามเหลียวที่เวียงลาเซียวในซ้ำตีของสีซึกมันก็ขึ้นเมื่อเอาตีอยู่ให้แลขึ้นเมื่อกุมทิ้งไว้ในขณะพี่น้องเขาค่ะนะอ่ากวนแต่มาเหลกาดเหลจ้องอยู่เซต้าก้อยหนาเปิ้นป้อใจโพใจผ้านั่นน่ะเนาะเปิ้นป้ออ่าซื้อกินซื้อแย้มในคาว่าเนาะอ่ายก็สามารถเป็นตีของสีซึ่งมัน อ่าจี้สั่งให้อันเป็นเจ้าเหือ ไอ้ตียอบรถกามมีหลังเสียนจำเจนในก็เปิงนึงนั่นน่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะเนาะอ่าเฮ็ดไหนในห้ำตุ้มเตอป้าหลายป้าหลายภาย อ่าอันเป็นคนเมืองในพื้นที่แต่ลาดกว่าว่าจอมกาดจอมหังเจในอันเป็นโคของลูกอันลูกตั้งเมืองขี่มาก็มีน้ำในคาวาเนาะในกาดเวียงลาเซียวในคานอของเตียนเมืองมาในแลตัดได้ขายในก็ก็มีต่ำนำเป้งอันเป็นของเมืองเขเตียนเขาเปิ้นเอามาขายนั่นเนาะพี่น้องเขากันเนาะเอาค่ะเอ็นันเฮในมันก็มาตี ตีกันในตีเหลียวขาหยุ่มยำว่ามันตี เอ่อป้าว่าเมืองไต้กูปัดเปิ้น อ่าเต็มป้อขายของหลีขนาดมาเหลียวย้อนว่าเงินก็หายาบ ในค่ะเนาะ ย้อนว่าเงินก็หายาบเฮ ยอก็แทงรองเนือง อันวันเมืองก็ซ้ำปล่อยป้อเต็มทวนเฮในนอมไปป้ออืมป้อนิ่มป้อเศร้าเฮ ในเฮก็เปิงเนืองในค่ะเนาะพี่น้องเขาค่ะเนาะเป็กสมาของสีซึ่งมันขึ้นเมื่อเอาที่อยู่อ่าตั้งแต่หางเหลือนเหม็นมา อ่าอันเป็นขาดขาบการคนเขาก็ขึ้นเมื่อเหตุการณ์อมาได้เป็นตั้งภายอ่าลงบอกจึงอันเป็นเกี่ยวกับเลยลอง การลุ่มห้าการห้องยาห้าการจ้องการห้องเฮียนะจำเจนไหนก็ขึ้นเมื่อขึ้น ของเยาเสต้าในมันก็ซ้ำแต่ว่าให้มันขึ้นเหมือนเวียงลาเซียวมือกุปอกก็มันก็เต็มเหมือนนั่นน่ะเนาะพี่น้องของค่ะเนาะเอาค่ะเกี่ยวกับเลยลองในในค่ะเนาะอ่าในปีสองพันยี่สิบห้าในเปิ้นก็ ตากไว้ว่า อันเป็นอ่ากวน ล่วงเหลี่ยมผายป้ายมังมีทั่วโลกในค่ะเนาะ อ่าตากไว้ว่าตั้งเมืองมันปอในปีสองพันยี่สิบห้าในการหากินเลี้ยงต้องก็ติหยาบการป้ายมักมีก็ติดลดลงอันเมื่อครับก็ยำยำยำลงข่าวกว่าอยู่ปอกหนึ่งในค่ะนะเมื่อหึงหึงหมอกปีกายครับแล้วเนาะจำจำหมอกเดือนทนหนึ่งปีสองพันยี่สิบห้าในครับแล้วนะเห็นข่าวลงข่าวกันนั่นนะยก็แทงรองเนืองการหากินเลี้ยงต้องหยาบเสียยก็การผู้ลักจักขุดก็นำมาในขณะผู้ลักจักขุดนำมาในขณะ อ่าผู้ลักจักขุดนำมาการ อ่าสู่ซ้ำกินยาเมากำก็ตื้อนำมาในอ่าลองจังไหนก็เปิงหนึ่งต้องลายว่าวันเมืองในมันก็ ให้มันเหมือนหนังใจมันก็เหมือนนั่นน่ะเนาะมันจะมีหลายเจอหลายรอง เข้ามา ในขณะพี่น้องเขาค่ะนะเอาค่ะ เกี่ยวกับว่าเตียนเปิ้นตากไว้นั่นก็มันก็หมานว่าหมานเนาะพี่น้องเขาค่ะเนาะพอถึงมาในปีสองพันยี่สิบห้าการไปมังมีดีตั้งเมืองห่มตุ่มเตลดยอมลงเตเตวาวาอันว่านั่นเนี่ยก็หมานเตหมานว่าในเขาเอาครับปุ่นตาในวันเมื่อในเนี่ยก็จะมีการนั่นก็ก่อนในคณะสังว่ามีลายหูย่อยจึงหือเขาก็ได้มาลาดเป็นพี่น้อยก็ขอกระแทงในเขาอ่า ตั้งวนคาเฮาปอดอ่อนตอนหนึ่งในคณะเกี่ยวกับไปลองคลิปเดียวและข่าวเงาหูในอ่าหมอก ปานกลางปานกลางหมอกงาเดียว เดี๋ยวกลางต่อพวกจำสู้ในเป็นป้ายบนเฮแลตั้งหันถึงของคาเฮาในข่าวไม่สูงตั้งเสียงกันเนาะ